นะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลพี่ออนครับผมได้ยิน
ค่ะ
ค่ะ
เสียงชัดไหมครับขออนุญาต
อ๋อชัดชัดเจนค่ะ
ค่ะชัดเจนค่ะ
อ๋อชัดเจนนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
ท่านรอง ตะกี้ไม่รู้ท่านรองได้ยินหรือเปล่าออมกำลังบอกว่าเนี่ยออมก็โดนยิง ad เหมือนกันตอนเนี้ยคือไม่รู้แค่พูดกับเพื่อนว่าเราเจ็บตาแล้วเราไปหาจักษุแพทย์ก็คือเมาส์โทรศัพท์กับเพื่อนจู่ๆช่วงเนี้ยค่ะมีคลินิกกรีดตาคลินิกทำตาสองชั้นเนี่ยมาในหน้า
อ๋อครับผม ครับ
นำเหนอ
feed ออมเยอะไปหมดเลยแต่ถ้าเขาเห็นตาออมบอกไม่ต้องทำแล้วนี่คือหลายหลายชั้นมากแล้วค่ะ
อืม อ๋อครับผมครับครับ
ค่ะอ่ะอย่างงี้ ad อย่างงี้เขาเรียกว่าเขาเป็นการยิง ad หรือเปล่าคะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
หลักๆมันก็คือการยิง ad นะครับคือเราต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้นะครับในการประกอบธุรกิจทุกอย่างนะครับเราต้องใช้แพลตฟอร์มออนไลน์หรือสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
การที่จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหรือลูกค้าได้เห็นในผลิตภัณฑ์ของเราใน ธุรกิจของเราเราก็ต้องมีการยิง ad โฆษณาถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆอย่างทุกๆอย่างคือจำเป็นต้องใช้ ad โฆษณาในการในการใช้ในการสื่อสารนะครับ กลุ่มคนร้ายก็เหมือนกันครับมิจี้มิจี้นี่ก็เช่นเดียวกันครับเวลาเขาทำ
ค่ะอ่า อ่าพี่มิจจี้อ่า
ประกอบธุรกิจเขาก็ต้องมีการยิง ad โฆษณาเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ว่ามิจี้นี้จะอยู่กลุ่มไหนประเภทไหนซึ่งจริงๆแล้วมันก็โอ้ค่อนข้างมีมีเยอะหลากหลายพอสมควรเลยครับประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะอ่า ad แบบไหนที่เป็นเข้าข่ายว่า
อืม
ad มิจจี้คะ
เอ่อคือจะบอกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตคร่าวๆนะครับปกติแล้วเนี่ยใน
อ่าค่ะ
ในคดีอาชญากรรมออนไลน์นะครับที่ผู้เสียหายมีการถูกหลอกจริงๆมันก็มีหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อสินค้าและบริการอ่าอย่างเช่นเราต้องการซื้อของสุดท้ายท้ายสุดก็อ่าอาจจะซื้อของไม่ตรงปกก็ดีหรือว่าซื้อของแล้วก็ไม่ได้สินค้าก็ดีอะไรเงี้ยผู้ต้องหาก็มีการปิดเพจปิดอะไรหนีตรงนี้ก็มี
ค่ะ
หรือจะเป็นอาจจะเป็นในในส่วนของการให้บริการเรื่องที่พักหรือหรือเรื่องต่างๆจริงๆพวกนี้ค่อนข้างพบเยอะพอสมควรนะครับในการสร้างเพจปลอมแล้วก็มีการยิง
ค่ะ
ad โฆษณานะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งส่วนสองอย่างเช่นพวกอะไรครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ลักษณะแตกต่างกันไปอย่างเช่นในเรื่องของการลงทุนนะครับคือผมผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็จะมีความสนใจในเรื่องการลงทุนจริงๆมิจฉาชีพมันก็เห็นช่องทางตรงนี้แหละครับก็ใช้วิธีการในการไปยิง
ค่ะ
ad โฆษณาแต่จะบอกว่าพวกนี้มันก็จะเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับถามว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยในเรื่องของการหลอกลงทุน
อา ค่ะ
ธุรกิจต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพวกนี้มันก็จะเลือกกลุ่มเป้าหมายที่พอมีอายุพอสมควรถามว่าถ้าเกิดกลุ่มนี้มันเป็นเลือกกลุ่มวัยเด็กเยาวชนต่างๆเนี่ยกลุ่มพวกนี้เขาอาจจะไม่ได้รับผลสำเร็จเพราะเนื่องจากเด็กเขาอาจจะยังไม่มีทรัพย์สินหรือมีรายได้พอเขาก็จะเลือกในกลุ่มคนที่มีอายุเยอะพอสมควรมันก็มีหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกู้ยืมเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีต้องต้องเข้าใจว่าบางทีเราก็อาจจะติดขัดในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเวลาเราจะไปยืมกู้เงินผ่านสถาบันการเงินตรงนี้ก็อาจจะขั้นตอนค่อนข้างยากมิจฉาชีพบางทีมันก็ใช้วิธีการยิง
ค่ะ
ad โฆษณา
ค่ะ
บางทีเราอาจจะเห็นทาง Facebook ก็ดีหรือไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดีนี่คือนี่คือสิ่งต่างๆที่มันน่ากลัว
ค่ะ
ก็เลยจะถามว่าเฮ้ยแล้วประเด็นสำคัญที่สุดคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอเนี้ย
อา
มันคือ ad โฆษณาที่มันยิงมาจะเป็นเพจจริงหรือเพจปลอม
ค่ะ
เราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าปกติแล้วเวลาพวกมิจฉาชีพเนี่ยเวลามันยิง
ค่ะ
ad โฆษณาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะใช้ เพจปลอมอีกอีกอันหนึ่งคือเขาเรียกว่าปลอมซ้อนปลอมนี่แหละครับคือพูดง่ายๆก็
อา
อืม
เหมือนกับอวตารนี่แหละอวตาร
อ๋อเพจ
ค่ะ
ซ้อนอวตารอีกทีหนึ่ง
อวตารใช่ไหมคะ
อ่าอย่างเช่นมันจะอ่าโฆษณาเพจเรื่องที่พักแล้วกันเรื่องที่พักโรงแรม
ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเวลาเราเราพิจารณาดูในเรื่องที่พักหรือพวกโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยเราอย่าไปดูเน้นแค่ว่าเฮ้ยภาพสวยนะครับ ต้องต้องต้องเน้นย้ำตรงนี้ก่อนว่าเราอย่าไปดูว่าเฮ้ยมีภาพสวยงามมี
อืม
รูปมีนั้นมียอด follow หรือผู้ติดตามอะไรต่างๆ
อัปเดตอ่ะมีการ อ่ามีอัปเดตตลอดมีไลฟ์มี
อ่า
เออแต่บางทีเขาแปะแล้วมีข้อความยืนยันในนั้นว่า
อะไร
ใช่ใช่คือต้องเข้าใจว่าในอย่างเงี้ยครับมิจฉาชีพเนี่ยพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ลงทุนคำ
เป็นเพจจริง อ่า
ค่ะ
ว่าไม่ลงทุนคือเขาไม่ไปลงทุนถ่ายภาพหรอกครับว่าสถานที่โน่นนั่นนี่เป็นยังไงอะไรต่างๆเขาก็ใช้วิธีการไปก๊อปปี้มาเลยดื้อๆเลย
อ่า ไปเอาของจริงมาอย่างนี้เหรอคะจาก
เอาจากเพจจริง
ไปเอาของ
เพจจริง
มาใช่ไหมคะ
จริงมาเป๊ะหมดทุกอย่างเลย
อ่า
อ๋อ
ครับมันก็เลยทำให้เวลาคนมองว่าเฮ้ยตกลงไอ้นี่มันของจริงของปลอมมันดูไม่ออก
ค่ะ
อ่า
คือถ้าเกิดคุณไปดูแค่รูปก็ก็ดูไม่ออกและอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะบอกว่าเอ้ยลองดูติดยอดผู้ติดตามสิว่าเอ้ยมียอดผู้ติดตามเท่าไหร่โอเคถ้าเกิดยอดผู้ติดตามน้อยอะไรมันน้อยมากอะไรเนี่ยเพียงหลักสิบหลักร้อยคนมันก็อาจจะดูไม่น่าเชื่อถือแต่ทุกวันนี้มิจฉาชีพเองเนี่ยมันมีการซื้อเพจปลอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มีการปั๊มยอดมาเรียบร้อยแล้วทั้งรายชื่อคนหรือเรื่องต่างเขาก็จะมีวิธีการเขาในการที่จะไป
อา ค่ะ
ปั่นใช่ไหม
ใช้บอทนะครับในการที่ไปลงทะเบียน Facebook แล้วสร้างอวตารขึ้นมาแล้วก็ไปสร้างผู้ติดตามปลอมๆขึ้นมา ถ้าเกิดเราสังเกตว่าถ้าเกิดเป็นเพจที่พักในโรงแรมในประเทศไทยแล้วกันนะครับลองไปดูด้วยดีว่ายอดผู้ติดไอ้คนติดตามเนี่ยมันเป็นคนไทยหรือเปล่า
อืม
เออถ้าเกิดเราไปดูแล้วโอ้โหไปเจอคนเวียดนามก็ดี
ค่ะ
คนปากีสถานคนต่างชาติก็ดีคือเราเราสังเกตภาษาได้มันก็อาจจะเป็นมองว่าเฮ้ยมันคือมันคือความผิดปกติหนึ่งละ ว่าเฮ้ยมันมันมันน่ายอดผู้ติดตามเนี่ยมาดูแปลกๆคือมันคือเราจะมองว่าคนประเภทเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องที่พักในประเทศไทยแล้วทำไมถึงเขามาติดตามอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือ เราดูคร่าวๆในส่วนหนึ่งว่าว่าจริงหรือเท็จว่าเอ๊ะคนนี้จริงหรือปลอมเพราะว่าบางครั้งเองพวกนี้เวลาเขาเขาเขาพิมพ์ข้อความเขาก็จะก๊อปข้อความอย่างเช่นอีเมลติดต่อหรือเบอร์โทรอะไรก็ดีบางทีเขาใส่เบอร์โทรจริงก็มีนะฮะ
ค่ะ
เออเขาอาจจะไม่ได้ใส่เบอร์โทรของคนร้ายแต่พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมักใช้ช่องทางในการติดต่อสื่อสารผ่าน inbox
อาเพราะคนถ้าคนค่ะ
อ่าคือบางทีคนเราก็ขี้เกียจคุยนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวโทรไปก็โทรไม่ติดเราเน้น inbox ดีกว่านะครับก็อยากให้ตรวจสอบดูในรายละเอียดนิดหนึ่งว่าเฮ้ยเราเห็นเพจดังกล่าวเนี่ยวิธีการเราที่ผมบอกว่าเออเราลองลองดูซิว่าเออมียอดผู้ติดตามเป็นใคร เป็นคนประเภทไหนหรืออะไรต่างๆก็ลองดูในนี้ในเบื้องต้นนะครับสองสิ่งที่เราจะดูลึกให้ไปลงลึกในรายละเอียดก็คืออะไรครับให้ไปดูคำว่าเกี่ยวกับในกับเพจ
อ่า
จริงๆถ้าเกิดเราไปดูเกี่ยวกับเนี่ยมันก็จะเห็นในรายละเอียดเชิงลึกนะครับของเพจไปดูความโปร่งใสของเพจตรงนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยครับพี่เปิ้ลพี่ออมลองเข้าไปดูก็ได้ถ้าเกิดเราเจอเพจที่สงสัยลองเข้าไปดูในเรื่องความโปร่งใสของเพจว่าเฮ้ยเพจดังกล่าวเนี่ยสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่
ค่ะ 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 ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่ส่วนใหญ่พวกเพจปลอมมักจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คนบริหารจัดการเพจส่วนใหญ่ก็มันก็จะขึ้นภูมิภาคอย่างเช่นต่างประเทศด้านปากีสถานเวียดนามบังคลาเทศหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นเพจปลอมนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดเวลาเราจะเรื่องติดต่อสถานที่พักหรือต่างๆควรติดต่อทางโทรศัพท์นะครับได้เบอร์จริงๆอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าให้เราดูใน
อ่า
Facebook แล้วเราลองไป search ใน Google ดูว่าที่พักตรงเนี้ยใน Google เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็อาจจะหาเบอร์จาก Google แล้วโทรไปผมว่าน่าจะปลอดภัยกว่าที่เราไปติดต่อทาง inbox เพียงช่องทางเดียวอย่างเงี้ยครับอันนี้หมายถึงว่าในเรื่องของการที่ ad โฆษณานะครับรายละเอียดมันยัง
คือ คือ
ลึกอีกสมควรครับ
ค่ะคือมิจจี้เนี่ยเขาหลอกซ้อนหลอกปลอมซ้อนปลอม
หลอกซ้อนหลอก
แต่คนถ้าอย่างนั้นนะเราในฐานะผู้บริโภคคนเราก็ต้องเช็คซ้อนเช็คเหมือนกันนะนอกจากอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ต้องเช็คครับสาระสำคัญที่สุดใช่คือทุกวันนี้คือผมผมจะบอกว่าปัญหาอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจคือแพลตฟอร์มนะครับซึ่งถ้าเกิดจริงๆแล้วนะคนไทยเราส่วนใหญ่ก็นิยมใช้แพลตฟอร์มของ
คือ ค่ะ
Facebook เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการให้ความร่วมมือผมมองว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องยากนิดหนึ่งนะครับในการเรื่องขอข้อมูลขออะไรต่างๆถ้าเกิดมันไม่เข้าข่ายในความผิดตามมาตรฐานชุมชนส่วนใหญ่พวกนี้บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดังนั้นผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่เราที่เราจะสามารถฝากเตือนประชาชนได้ก็คือในเรื่องของการตรวจเช็คเออว่าเฮ้ยเราจะดูยังไงว่าไอ้นี่มันจริงหรือมันปลอมเพราะอะไรครับรูปทุกอย่างอ่ะแต่ถ้าเกิดมันโพสต์รูปมารูปภาพไม่สวยหรือข้อความอะไรแปลกๆมันดูดูไม่น่าสนใจคือผมว่ามันก็คงมันมันตกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับคนก็อาจจะไม่เชื่อแต่มิจฉาชีพเองมันก็ใช้รูปภาพเหมือนจริงทุกอย่างนะครับเอามาบางครั้งเองนะผมเคยเปรียบเทียบแล้วระหว่างเพจจริงกับเพจปลอมยอดผู้ติดตามของเพจปลอมมากกว่าเพจจริงก็มีอย่างครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 มากไป
จริงค่ะ
ดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ
ดูน่าเชื่อถือกว่าเพจจริง ใช่ไหม
จริงค่ะเคยดูอยู่ค่ะที่พักอยู่แล้วก็เจออย่างเงี้ย
ครับ
เออ
ว่าค่ะแล้วก็มีคลิปด้วยนะคลิปว่าเดินลงไป
ครับ ได้
คือดูดู
หาดจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูก
คือแยกไม่ออกเลยขนาดว่าเราเนี่ยอยู่กับโซเชียลมีเดียอยู่กับคอนเทนต์อะไรเงี้ยยังแยกไม่ออกเลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะเกี่ยว
ไม่ใช่ออกนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่ามิตรมิตรเขาไม่ลงทุนมากครับเขาก๊อปมาทุกอย่างส่วนใหญ่เขาก๊อปมาทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วพอเราวิดีโอคอลไปอ่าเพื่อว่าเป็นเขาอยู่ที่รีสอร์ทนั้นจริงหรือเปล่าอย่าง
ครับ
อ่า
เงี้ยค่ะอ่าเขาก็ฉากหลังเหมือนเลยนะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ฉากหลังเป็นทะเล
อืม
มันอาจจะเป็นรีสอร์ทข้างๆไหม
ฉากหลังเป็นทะเลแบบถ่ายเป็นฉากหลังเป็น
อ่ะ
เหมือนกับว่าไอ้นี่ไงขึ้นจอทีวี
อ๋ออย่างนั้นเลย
แล้วไปยืนซ้อน
อ๋ออย่างนั้นเลย เนี่ยถ้าลองอันนั้นนะอ่ะอันนั้นก็คือว่าเป็นเป็นกลอุบายเป็นวิธีของมิจฉาชีพถามในฐานะประชาชนนะเวลาเห็นตำรวจออกมาเตือนอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านก็ถามเอ้าทำไมไม่จับ อ่าทำไมไม่จับทำไมไม่ปิดล่ะคุณปล่อยให้มันมา มายิงแอดอย่างนี้ได้ยังไง
ครับ
มันติดที่อะไรคะ
เอาขออนุญาตครับ
ค่ะ
ณณตอนนี้เองกองบัญชาการไซเบอร์เราอ่ะจริงๆเราส่วนหนึ่งคือเราก็ลักษณะเหมือนการทำ เอ็ม โอ ยู กับทางทาง
ค่ะ
Facebook เหมือนกันนะครับ Facebook ประเทศไทยนะครับเราก็เลยมีการ
ค่ะ
สำรวจนะครับตรวจเช็คว่าเฮ้ยอันไหนที่มันเป็นเพจ Facebook ปลอมจริงๆเราส่งปิดกั้นนะครับเรามีการดำเนินการส่งปิดกั้นอยู่ต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆนะครับสิ่งหนึ่งคือนอกจากที่ตำรวจโอเคร่วมทำแล้วถ้าเกิดประชาชนเรามองว่าเฮ้ยเพจตรงเนี้ยน่าจะเป็นเพจปลอมจริงๆอยากให้ช่วยกัน
ค่ะ
report นะครับซึ่ง
อ๋อ
ผมขออนุญาตนำนำ case study มาหนึ่งจริงๆเขาก็เอาเพจนะครับของบุคคลสำคัญมาจริงๆก็เป็นก็เป็นพระนี่แหละครับเป็นเป็นเป็นพระที่
ค่ะ
ประชาชนเขาเคารพนับถือ
ค่ะ
ทางลูกศิษย์ลูกหาก็เลยบอกว่ารบกวนช่วยหน่อยครับอะไรเงี้ยฮะว่าให้ช่วยดำเนินการส่วนหนึ่งคือผมก็บอกว่าเออผมก็จะสามารถประสานไปทางศูนย์นะครับ เอ เอฟ ซี ที่ที่เขาประสานเกี่ยวกับเรื่องของการปิดปิดเพจตรงนี้นะครับอ่าส่วนหนึ่งเราก็ประสานข้อมูลไปแต่มันอาจจะไม่ทันใจก็เลยบอกว่างั้นให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนะครับช่วยกัน
ค่ะ
report ก็เลยส่งวิธีในการ
อืม
report ให้แป๊บเดียวครับปลิวครับ
ปลิว
ลุงปลิวเลยครับ
อ๋อ ค่ะจริงๆอันนี้นะพอพูดถึงพระเยอะมากนะคะที่ที่เห็นเป็นเพจของการทำบุญอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะถามท่านรองนะออมเจอเยอะมากเลยค่ะเพจทำบุญส่วนใหญ่จะมาเป็นแบบกองบุญอ่ากองบุญไถ่ชีวิตโคกระบือช่วยเด็กช่วยสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยมีทรงคืออย่างเราเราดูปลอมแน่นอนแต่เชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยบางทีหรือเราคนที่เล่นเน็ตเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ อืมอืมอืมครับ โอ้เยอะครับ ครับ
เอาว่ามากกว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ดูไม่ออกว่ามันปลอมนะ
ใช่ใช่ครับผมว่าบางครั้งเองบางทีเราเห็นภาพเฮ้ยดูน่าสงสารจังรูปโคกระบือที่มีลักษณะป่วยไข้อ่ะช่วยกันคนละบาทคนละบาทก็มีอย่างเงี้ยฮะมันก็ยอดรวมๆกันก็เยอะพอสมควรครับ
ค่ะ เออ ใช่ ค่ะ ค่ะ เอออย่างน้อยเขายิงมาครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเขาน่าจะได้แล้วล่ะเป็นหมื่นเนาะคนละสิบบาทยี่สิบบาทอ่า
ใช่เขาคงได้กำไรแหละครับจากการที่เขายิง ad โฆษณาครับผม
ค่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นให้ให้เราให้รองผู้กำกับช่วยช่วยแชร์ให้คุณผู้ฟังฟังได้ไหมคะส่วนใหญ่อะไรบ้างที่มันปลอมที่ที่ให้
มีเคส เออ
อ๋อ
เอะใจไว้ก่อนว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือบริการแบบไหนที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียแล้ว
ต้องเอ๊ะ
เอ๊ะหน่อยเอ๊ะมันมัน
อ่า
เอ๊ะหน่อย
ปลอมกันเยอะอ่า
คือ ถ้าเกิดหลักๆนะคือเราต้องดูดูความเป็นจริงนะครับว่าสินค้าที่เขาเอามาขายไม่แกะกล่องเนี่ยอย่าง
ค่ะ
iPhone หรืออะไรต่างๆเนี่ยราคาหลักพันเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยราคามันต่ำไป
ค่ะ
ต่ำกว่าท้องตลาดไปจริงๆคือต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้นะครับในการ จำหน่ายสินค้าออนไลน์เนี่ยมันก็มีอินฟลูเอนเซอร์นะครับหลายท่านหรือพ่อค้าออนไลน์ที่มีชื่อเสียงดังๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาผู้ พ่อค้าที่มีชื่อเสียงดังๆนะครับทั้งหลายเวลาเขาไลฟ์สดหรืออะไรก็ตาม มิจฉาชีพมันก็ไปก๊อปมามันก็ไปก๊อปมาทั้งไลฟ์เลยนะครับแล้วก็มาเปิดเพจมันของมันอ่าแล้วก็อธิบายว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นช่วงโปรโมชั่นสินค้าราคาถูก iPhone จากราคา สองสามหมื่นนะครับมาขายอยู่ราคาหลักพันอย่างเงี้ยให้รีบเออรีบซื้อคนก็ inbox เข้าไปโน่นนั่นนี่อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ถือว่ามันก็เกิดความเสี่ยงที่จะถูกหลอกจริงๆแล้วผมจะบอกว่าหลักๆเนี่ยมิจฉาชีพอะสิ่งที่เขากระทำมาเนี่ยเขาต้องการอยู่สองสิ่งสิ่งแรกก็คือข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
มันก็จะมีเพจบางเพจว่าบางทีเขาก็จะสำรวจก่อนว่าเฮ้ยว่าคุณสนใจในเรื่องนี้หรือเปล่าของเขาเออถ้าเกิดคุณสนใจเนี่ยคุณก็กรอกชื่อข้อมูลอะไรต่างๆส่วนตัวของคุณหมายเลขโทรศัพท์ของคุณไปนะครับอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าส่วนหนึ่งแล้วมันคนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ถูกหลอกนะฮะแต่ที่เขากรอกข้อมูลส่วนตัวไปคืออะไรครับเขาให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับมิจฉาชีพไปอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นไอ้พวกเอ่อที่มันยิงแอดโฆษณาการทำใบขับขี่ออนไลน์
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆเราก็มีการเตือนไปหลายรอบแล้วว่าการทำใบขับขี่ของกรมขนส่งเนี่ยเขาไม่มี อ่า ให้ทำเกี่ยวกับเรื่องทางออนไลน์อยู่แล้วนะครับพวกนี้มันก็จะไปอาศัยว่าใช้คลิป เอ ไอ บ้างตัดข่าว
อืม
ของผู้สื่อข่าวช่องต่างๆบ้างอะไรเงี้ยคือทำให้คนบางทีถ้าเกิดฟังไม่ได้เห็นคลิปเต็มจริงๆเนี่ยก็อาจจะหลงเชื่อว่าเอ้ยเขาเปิดให้ทำออนไลน์ได้แล้วแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่อย่างเงี้ยฮะเวลาเขาทักไปเพื่อจะไปทำใบขับขี่ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะเก็บเงินปลายทางนะครับเออถ้าเกิดคุณสนใจก็คืออะไรครับชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และให้ส่งบัตรประชาชนไปให้เขาด้วย ทั้งหน้าทั้งหลังและรูปถ่ายโอ้ตรงนี้ผมว่าคือโอเคคุณอาจจะไม่ได้ใบขับขี่หรอกแต่คุณก็ให้ข้อมูลส่วนบุคคลของเขาไปเกือบเต็มๆทั้งหมดตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นส่วนที่อันตรายมากนะครับสำหรับการให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับเหล่ามิจฉาชีพเพราะว่ามันก็อาจจะมีโอกาสที่หนึ่งย้อนหลังกลับมาโทรมาหาเราหรือโทรมาข่มขู่เป็น call center อีกทีหนึ่งครับก็ก็มีโอกาสเสี่ยงตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อืมเหมือนที่เสียงพี่สรยุทธ์ไงคะที่โดนนำไปใช้บ่อย
อืม
ใช่ทุกวันนี้คือจะบอกว่าอ่าอย่างพวกนักข่าวทั้งหลายคนมีชื่อเสียงทั้งหลายส่วนใหญ่ก็ไปเจอในเรื่องของ
ยืนยันว่าอันนู้นดีอันนี้ดี
เอ ไอ เพราะว่าทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่า
ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยมันค่อนข้างมีบทบาทในการใช้ชีวิตของเรานะครับเออผมว่าผมว่าเยอะแล้วตอนนี้เวลาคนเขาจะ search หรืออะไรต่างๆแล้วตอนแรกๆก็อาจจะคิดอะไรไม่ออกถาม Google หลังๆมาคิดอะไรไม่ออกก็ถาม ChatGPT นะครับตอนนี้
ค่ะ
มันค่อนข้างทำได้หลายอย่างนอกจาก ChatGPT เองก็มีตัว เอ ไอ อื่นๆที่สามารถตัดต่อตัดคลิปวิดีโอหรืออะไรต่างๆได้ค่อนข้างเนียนพอสมควรผมก็เห็นในในโฆษณาเหมือนกันนะครับที่มีการเรียนการสอน เอ ไอ เฮ้ยผมมองว่าเฮ้ย เอ ไอ มันมันมันไปขนาดนี้ดังนั้นผมมองว่าประชาชนเลยถ้าเกิดไม่ได้ตระหนักรู้ในในเรื่องของภัยตรงนี้ครับผมมองว่าบางทีเขาเห็นภาพเขาเห็นคลิปวิดีโอเขาแยกไม่ออกหรอกครับว่าอันนี้มันคือภาพจริง
ค่ะ
หรือภาพปลอมคลิปวิดีโอจริงหรือคลิปวิดีโอปลอมโอ้โหผมว่ามันมันค่อนข้างเนียนมากตรงนี้เองก็สิ่งเป็นสิ่งที่ที่อันตรายพอสมควรต้องต้องระมัดระวังและต้องศึกษา ตามข่าวตลอดจริงๆแล้วครับในส่วนของอย่างเช่นเพจ Facebook เองบางครั้งเองเนี่ยเวลาเราไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยไอ้นี่คือโจรนะไอ้นี่คือปลอมนะไอ้นี่โกงนะบางครั้งเองพวกนี้มันปิดกั้นคอมเมนต์อ่าที่เป็นโทษกับเขาเอ่อที่ไม่ได้ส่งผลดีต่อเขาเออเราก็มาใช้วิธีการนี้แล้วกันไปกดโกรธแล้วกันอันนี้ก็ฝากเตือนประชาชนว่าถ้าเกิดไปดูเพจหรือเรื่องต่างแม่งกดโกรธกันเยอะมากมายอะไรเงี้ยก็อาจจะสันนิษฐานว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นเพจเพจปลอมได้นะครับ
ค่ะ อา อา ค่ะ
ก็ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่เป็นจุดจุดสังเกตแล้วกันนะครับว่าเอ้ยตรงนี้กดโกรธจังอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็พูดในเรื่องของการลงทุนหรืออะไรต่างๆเยอะครับค่อน
อืม
ค่ะ
ข้างเยอะพอสมควรตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการโฆษณาเนี่ยบางครั้งเองเนี่ยมันเด้งเข้ามา
อา ค่ะ
แสดงว่าตัวตัวเป้าหมายเนี่ยมันรู้กลุ่มเออว่าเนี่ยบางครั้งเองเนี่ยคือเราเองอาจจะมีความสนใจ
ค่ะ
ในเรื่องนั้นๆนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมเป็นคนสนใจในเรื่องของหุ้นหรืออะไรต่างๆผมเคยไปเสิร์ชหรือค้นหา ข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นเข้าเว็บไซต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีตัว Facebook เองมันก็มีการเชื่อมต่อไปนอกเว็บไซต์มันก็เลยจะเห็นกิจกรรมต่างๆของเราบางครั้งเองมันก็เด้งขึ้นมา อ่าบางทีเราสนใจอยู่มันเด้งขึ้นมาเลยนะฮะเออเราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันเด้งมามันคือของจริงหรือของหรือของปลอมถ้าเกิดประชาชนคนที่ไม่มีความรู้อย่างคนที่วัยเกษียณหรือวัยที่เขาเก็บตังค์แล้วครับช่วงบั้นปลายชีวิตอะไรต่างๆสุดท้ายเขาก็ไปเจอพวกนี้ไปลงทุนในเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตก็ไปให้กับพวกเครือข่ายพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกมิจฉาชีพเหล่านี้ไปนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลเหมือนกันครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดก็เห็นเหมือนเป็นคลิปนักข่าวทั้งหลายที่เหมือนปกติจะมาสรุปข่าวให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เหมือนกับสรุปข่าวว่าอ่าใครที่เป็นเหยื่อมิจฉาชีพให้กดสแกนที่
ใช่ครับ
คิว อาร์ Code นี้แล้วก็
อา
ใช่ครับ
ไปขึ้นรับทรัพย์ได้อย่างนี้ค่ะว่ามีการแบบ
โอ้อันตรายมาก ใช่ครับ
แจกแจงทรัพย์จำหน่ายทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ใช่เลยใช่เลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโครงการของทางกองบัญชาการตำรวจของของเราอยู่นะครับสืบสวนสอบสวนอัยการทางเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่อง Money Cashback ไอ้พวกนี้เองมันก็อาศัยช่วงจังหวะนี้แหละครับว่าเอ้ยเราสามารถอายัดเงินคืนทันเออแล้วก็ติดต่อขอรับเงินคืนอะไรเนี่ยครับมันก็จะมีใช้วิธีการในการยิงแอดโฆษณาอันนี้ก็ฝากเตือนไว้แล้วกันนะครับก็มีโอกาสที่จะโดนเสียงครับต้องเป็นทางเพจของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์อย่างเดียวนะครับที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ครับถ้าเกิดเป็นเพจอื่นนี่ปลอมแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เรื่องคืนเงินเนี่ยก่อนหน้านี้เขาจะใช้หน่วยงานราชการแม้แต่รูปท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถูกใช้บ่อยมากนะ <laughs> คือทำเป็นว่าอ่าคืนเงินเป็นภาพท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่านผบต
ใช่ครับ
อืม
รยืนแล้วบอกว่าคืนเงินให้เข้าไปแชทให้ติดต่อไปนี้แล้วก็เข้าไปใน inbox ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะพาเข้าไปในไลน์เมื่อก่อนแล้วก็เหมือนทางสำนักงานแห่งชาติเนี่ยทั้งตำรวจไซเบอร์ทั้งตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์กันเยอะมากว่าอันนี้มันปลอมนะ
ถูกต้องครับ
มิจฉาชีพเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะมาเอาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ละกันเป็นคนเล่าข่าวละกันว่าเอาละตำรวจเขาพยายามโปรโมททุกอย่าง
ครับ ใช่ใช่ครับครับ ครับ
อ่า
แล้วว่าถ้าแบบนี้ปลอมแน่นอนเราไม่มีนะ
ครับ
มันก็เปลี่ยนกลยุทธ์โดยการนี่แหละเอาเอาพวก อ่ะสื่อมวลชนนักข่าวผู้ประกาศข่าวความน่าเชื่อถือสร้างความน่าเชื่อถือจากจากกลุ่มใหม่ละอ่า
ค่ะความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ตะกี้คุยกับระหว่างที่ที่คุยกับท่านรองเนี่ยออมก็ลองนะท่านรองคือออมหารีสอร์ทใช่ไหมจะหาตัวอย่างปรากฏว่ามันก็เนี่ยหน้า
ครับครับ
Facebook ออมนะตอนนี้มีรีสอร์ทสารพัดรีสอร์ทขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ลองดูทำตามที่ท่านรองบอกเนี่ยค่ะ
ครับ
กดที่เกี่ยวกับแล้วมันจะมีความโปร่งใสอ่ะมีอันนึงพอไล่เปิดมาเนี่ยมันเป็นเขาขายพูลวิลล่าค่ะที่เขาใหญ่
ใช่ครับ อืม ครับ
ดูเหมือนธรรมดามากเลยนะอ่ามีชื่อบริษัทอะไรชัดเจนแต่พอเข้าไปดูเกี่ยวกับเนี่ย
อืม อืม ครับ
เพจเนี้ยเปลี่ยนชื่อเป็นพูลวิลล่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
ใช่ไหมแต่ย้อนไปเมื่อประมาณ
ครับ ครับ
หก ปีที่แล้วอ่ะเป็นชื่อเพจอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเป็นอ่ะอันเนี้ยสงสัยแล้ว
อ่าครับใช่ครับ
อืม ต้องหนึ่งเอ๊ะ
ถ้า
อ่า
เอ๊ะและน่าจะ
เอ๊ะแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้ต้องเอครับอย่างนี้ต้องเอะครับ
อย่างนี้ต้องเอ๊ะเนาะถ้าคุณเข้าไป
อา
ครับ
ดูนิดนึงค่ะเกี่ยวกับหรือ about เนาะอ่ะเข้าไปดูแล้วก็ความโปร่งใส
ใช่ครับ สายของเพจ
คลิก อ่าแล้วเข้าไปดูว่าเขาเคยเปลี่ยนชื่อมาก่อนหรือเปล่าถ้าบางคนเมื่อก่อนขายขายสินค้าแฟชั่นเมื่อก่อนอาจจะขายทองเมื่อก่อนอาจจะทำเป็นชื่อคนดังแล้วอยู่ดีๆมาเปลี่ยนเป็นเพจที่พักหรือเพจสินค้าต่างๆที่ที่มัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ อันนี้สังเกตง่ายๆค่ะ
ถูกต้องเลย ถูกถูกต้องเลยครับอย่างนี้อย่างนี้คือจริงๆเราก็ถือว่ามันมีโอกาสที่เสี่ยงที่จะเป็นเพจปลอมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็ก็ก็ลองหาสถานที่พักที่อื่นหรือ
ค่ะ
ลองหาเบอร์นะครับเบอร์ที่ติดต่อไปยังสถานที่พักที่จริงเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะคือเวลาเราเห็นชื่อสถานที่พักดังกล่าวในเพจใน
ค่ะ
Facebook อะไรต่างๆให้ท่านลองไปดูใน Google หน่อยครับว่ามันตั้งอยู่ตรงไหนมันมีจริงหรือเปล่าเพราะว่าเพจบางเพจนะครับ
อ่า
เคยมีผู้เสียหายรายหนึ่งครับคือไปเหมือนกันไม่มีสถานที่อยู่โอนตังไปเรียบร้อยโอ้โหภาพสวยหรูสุดท้ายก็ไม่มีไม่มีสถานที่ดังนั้นก็ต้องพยายามดูสถานที่ให้ถูกต้องก่อนครับว่ามันมีในใน
อ่าไม่มีอยู่จริง โอ้
Google ไหมผมมองว่าอย่างอย่างใน
ค่ะ
Google เองเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเป็นมาตรฐานในการประกอบธุรกิจอย่างเงี้ยครับก็สามารถดูสถานที่ตั้ง
ค่ะ
location แล้วก็เบอร์ที่ของ Google ตรงนั้นนะครับลองลองโทรไปดูน่าจะโอเคกว่าครับ
อ่า อ่าก็ชัดเจนนะคะก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยจากท่านรองชนทัศน์นะคะก็คุณผู้ฟังนะตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เราอยู่กับโซเชียลมีเดียเนาะอยู่ยุคดิจิตอลเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบเนาะก่อนจะเชื่ออะไรในโลกออนไลน์เนี่ยอย่าเชื่ออย่ารีบอย่าโอนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนถูกต้องเลย
ไม่รีบ ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับครับพี่ต้นพี่ออมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ